สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Oppday บริษัท สตอเรจ เอเชีย จำกัดมหาชน ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ดิฉันโชติกา พรหมทิศสายบัว ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงินค่ะ
อ่าผมภักดีนะครับอ่าซีอ่าประธานเจ้าหน้าที่ บริหารบริษัทสตอเรจเอเชียจำกัดมหาชนครับ
ค่ะ ในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานะคะ เรามีไฮไลท์สำคัญคือ หนึ่ง ค่ะ การขยายสาขาใหม่ในกรุงเทพ ห้า สาขาค่ะ สอง โครงการลงทุนร่วมกับพันธมิตร สอง รายในการขยายพื้นที่ให้บริการ Self Storage ค่ะ สาม อัตราการใช้บริการเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ และรายได้จากการดำเนินงานรวมสิ้นปีอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านบาท เพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึง สี่ หัวข้อหลักนะคะ ได้แก่ภาพรวมบริษัทค่ะ ทิศทางและกลยุทธ์นะคะ ผลประกอบการ และส่วนสุดท้ายจะเป็นความคืบหน้าของตัวงานโครงการค่ะ มาเริ่มที่ภาพรวมของบริษัทนะคะ ขออนุญาตเริ่มที่ Company Snapshot นะคะ บริษัทก่อตั้งปี สองพันสิบห้า ค่ะ และเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ Live Exchange ในปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ปัจจุบันมีทุนจดทะเบียนที่ชำระแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ล้านบาทค่ะ หรือ สองร้อยห้าสิบหก ล้านหุ้นค่ะ และมีจำนวนสาขาที่เปิดให้บริการแล้วทั้งหมด สิบ สาขาในพื้นที่ ซี บี ดี กรุงเทพค่ะ สำหรับ Service Self Storage และ Wide Storage ปัจจุบันเรามีให้บริการทั้งหมด สิบ สาขานะคะ โดยมีสา ห้า สาขาที่เปิดให้บริการในปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังมีบริการจัดเก็บของแบบ Door to Door Storage Service ค่ะ ซึ่งเป็น One Stop Service ในคอนเซปต์ Shopping for your Storage Space ค่ะ ที่ทุกคนสามารถเลือกช้อปปิ้งของที่อยากเก็บได้ง่ายๆค่ะ ด้วยการจองใช้บริการผ่านเว็บไซต์ ไอสโตโก ดอท คอม ค่ะ ซึ่ง iStoreGo นะคะ เป็น All in One Solution ที่มีจุดเด่นหลักๆ สาม ข้อคือ หนึ่ง ค่ะ เป็นการรับส่งของลูกค้าถึงบ้านเลยค่ะ สอง เก็บของได้ตั้งแต่ หนึ่ง ชิ้นขึ้นไปค่ะ โดยไม่ต้องเหมาเก็บทั้งยูนิตนะคะ สาม นะคะ ครบจบในที่เดียวค่ะ ทั้งบริการแพ็ค ขนย้าย จัดเก็บ และส่งคืนค่ะ ต่อมานะคะ จะเป็นในส่วนที่สองค่ะ เป็นทิศทางและกลยุทธ์ของบริษัทนะคะ แผนธุรกิจใน สาม ปีของบริษัทนะคะ มุ่งเน้นการขยายสาขาในพื้นที่ ซี บี ดี กรุงเทพ และหัวเมืองท่องเที่ยวในต่างจังหวัดค่ะ โดยเน้นการให้บริการที่หลากหลายและเข้าถึงลูกค้าได้มากขึ้นค่ะ โดยไม่ใช่แค่ห้องเก็บของ แต่คือโซลูชันที่ตอบโจทย์ทั้งลูกค้าและคู่ค้าทางธุรกิจของเราค่ะ ภายใต้วิสัยทัศน์และพันธกิจของบริษัท และการมีส่วนร่วมของพนักงานในบริษัทในการขับเคลื่อนความสำเร็จร่วมกันค่ะ ในปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ เราได้มีการกล่าวถึงในนิตยสารทั้ง เอส เอส เอ Magazine เกี่ยวกับ Store Boss Magazine Magazine ในปี สองพันยี่สิบสี่ และปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ของเอเชีย และ เอส เอส เอ Magazine ของสหรัฐอเมริกาค่ะ ในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานะคะ iStore ได้มีการจัดกิจกรรม อี เอส จี อย่างตัวปลูกป่าชายเลน และการเก็บขยะอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ เพื่อนำไปแปรรูปให้เกิดประโยชน์นะคะ และกิจกรรมในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ค่ะ ที่ทางเราวางแผนกันไว้นะคะ จะมี สอง กิจกรรมหลักๆนะคะ คือกิจกรรม Store e-Waste ปีนี้ก็ยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยเราจะมีการยกระดับความเข้าร่วมแคมเปญเปลี่ยน e-waste เป็นเน็ตให้กับน้องค่ะ กับทาง เอ เอ เอส นะคะ เพื่อนำขยะอิเล็กทรอนิกส์ที่รวบรวมได้ไปแปลงเป็นอินเทอร์เน็ตสำหรับนักเรียนในโรงเรียนห่างไกลบนภูเขาค่ะ และอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะ เป็น iStore คัดแยกขยะค่ะ รวบรวมขวดน้ำพลาสติกจากพนักงานและลูกค้าเพื่อนำไปรีไซเคิลให้เป็นเสื้อสะท้อนแสงให้กับเจ้าหน้าที่ทางภาครัฐค่ะ
ครับในส่วนของกลยุทธ์แล้วก็แผนการระดมทุนในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับก็เราจะมีอยู่สามเรื่องหลักๆนะครับก็คือเรื่องแรกก็คือเราจะมีการ ทำ เอส พี โอ ก็คือการ Secondary Public Offering มีการขายหุ้นเพิ่มทุนจำนวน สี่สิบสี่ ล้านหุ้นครับให้กับนักลงทุน High Net Worth ครับก็อยู่ระหว่างการดำเนินงานและขออนุมัติผู้ถือหุ้นเรียบร้อยแล้วครับ กระบวนการต่างๆก็คาดว่าจะเสร็จเรียบร้อยดีภายใน ครึ่งปีแรกครับแล้ว ในส่วนที่สองก็คือเราจะมีการขาย สาขา สองสาขา ที่คาดว่าน่าจะ ทำได้ในปีนี้เข้ากอง REIT นะครับก็คือมี iStore Self Storage สาขาสุขุมวิท เจ็ดสิบเอ็ด iStore Self Storage สาขาสาทรวันซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการ ดำเนินงานดำเนินการเพื่อที่จะหากอง REIT ที่คิดว่าเราจะนำตัว Asset สองสาขาเนี้ยขายเข้ากอง REIT ภายในปีนี้ให้สำเร็จเรียบร้อยดีประมาณไตรมาสสี่ปีนี้ครับ ในส่วนที่สามก็คงจะเป็นเรื่องของการออกหุ้นกู้ครับซึ่งเราได้มีการขออนุมัติผู้ถือหุ้นเรียบร้อยแล้วในการที่จะออกหุ้นกู้ชุดใหม่ในปีนี้วงเงินทั้งหมดสองร้อยล้านบาทครับก็คิดว่าคาดว่าน่าจะออกชุดแรกเสร็จเรียบร้อยดีภายในเดือนพฤษภาคมนี้ครับ อันนี้ก็เป็น การระดมทุนทั้งหมดในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ
ค่ะ ต่อไปในส่วนของตัวผลประกอบการของบริษัทนะคะ ภาพรวมรายได้ในปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบจุดเก้า ล้านบาทค่ะ โดยแบ่งเป็นรายได้จากกลุ่ม Business Unit ทั้งหมด สี่ กลุ่มหลักๆนะคะ โดยรายได้จากการดำเนินงานเติบโตเพิ่มขึ้น ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัว Gross Profit นะคะ เติบโตเพิ่มขึ้น สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ เมื่อเทียบกับปีก่อน ตัว EBITDA ลดลงเล็กน้อยค่ะ และตัว Net Profit ลดลงอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนค่ะ โดยมีสาเหตุมาจากการรับรู้ผลขาดทุนจากการปรับมูลค่ายุติธรรมของตัวอสังหาริมทรัพย์เพื่อการลงทุนค่ะ และในปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ บริษัทมี Key Financial Ratio ที่สำคัญดังนี้ค่ะ ตัว Net Profit Margin นะคะ จะอยู่ที่ประมาณ สิบสี่จุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ อาร์ โอ เอ จะอยู่ที่ประมาณ สามจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อาร์ โอ อี จะอยู่ที่ประมาณ สิบจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ และสุดท้ายนะคะ จะเป็นในส่วนของตัว ไอ บี ดี ต่อส่วน Equity อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด เท่าค่ะ ในส่วนของ part สุดท้ายนะคะ จะเป็นเกี่ยวกับความคืบหน้าของตัวโครงการค่ะ สำหรับสาขาที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างนะคะ คือสาขา iStore เอกมัยค่ะ เป็นสาขาที่ สิบเอ็ด ค่ะ คาดว่าจะเปิดให้บริการในไตรมาสหนึ่งปี สองพันยี่สิบหก ค่ะ ซึ่งจะเพิ่ม Storage Capacity อีกประมาณ สี่พันห้าร้อย ตารางเมตรให้กับตัว iStore ของเราค่ะ ค่ะ ก็สำหรับข้อมูลธุรกิจและผลการดำเนินงานประจำปี สองพันยี่สิบสี่ จะมีรายละเอียดดังประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะจะขอเชิญนักลงทุนหรือผู้เข้าร่วมรับชมท่านใดที่มีคำถามเพิ่มเติม สามารถส่งมาสอบถามได้เลยนะคะ หรือสามารถติดต่อฝ่ายนักลงทุนสัมพันธ์ได้ตามที่ปรากฏบนหน้าจอนี้ค่ะ
ครับก็มีคำถามเข้ามานะครับคำถามแรกก็คือทางบริษัทคาดว่าจะระดมทุน เอส พี โอ มูลค่าเท่าไหร่แล้วก็มีวัตถุประสงค์ในการใช้เงินอย่างไรบ้างครับ ก็จริงๆก็จะขอเรียนว่า เราจะ ระดมทุน เอส พี โอ เนี่ยมูลค่าที่คาดไว้น่าจะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยล้านบาทส่วนวัตถุประสงค์การใช้เงินก็คงจะเป็นการนำเงินที่ระดมทุนได้เนี่ยไปขยายสาขาเพิ่มเติมครับก็จริงๆเรามีแผนที่จะขยายสาขาในอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้าประมาณสักเจ็ดสาขาเพื่อเพิ่มเพิ่มพื้นที่ให้บริการ Self Storage ปัจจุบันที่เรามีพื้นที่ให้บริการทั้งหมด หนึ่งหมื่น ตารางเมตร ก็จะเพิ่มเป็นประมาณ สามหมื่น ตารางเมตรในอีกสามปีข้างหน้าครับ
ซึ่งถ้ามีนักลงทุนท่านใดสนใจเข้าร่วมลงทุนในครั้งนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อฝ่ายนักลงทุนสัมพันธ์ได้ตามรายละเอียดที่ปรากฏบนหน้าจอนี้ได้เลยค่ะ โอเคค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ หากไม่มีคำถามเพิ่มเติม บริษัท สตอเรจ เอเชีย จำกัดมหาชน ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ให้ความที่ให้ความสนใจค่ะ เข้าร่วมรับฟังข้อมูลบริษัทในวันนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในอีกอ่าในโอกาสครั้งถัดไปนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขและประสบความสำเร็จในการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ